はい、皆さんこんにちは、私はサンデーโซเลียซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงงานของ NPC คนข้างๆคนนี้เลยนะครับ Ronaldine ในครั้งที่ สอง นะ ซึ่งก็จะเป็นครั้งที่ สอง ของงานของ NPC คนนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือจะเป็นงานที่จะแบบ limited แบบมีการจำกัดช่วงระยะเวลา แล้วก็จะเป็นงานที่แบบค่อนข้างจะ advance มีความยากกันพอสมควรนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับในรอบที่ สอง นี้เนี่ยจะเป็นงานที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ก็จะมีระยะเวลาประมาณสัก สอง เดือนนะ แล้วก็เงื่อนไขการเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับ ก็คือจำเป็นต้องมีแต้ม Battle Power อย่างน้อยเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นไปที่สามารถมาทำงานเซตนี้กันได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นงานเซตที่จะให้เราไปอาอากำจัด monster ที่อยู่ในโซน section แบบต่อสู้ที่เป็น high rank อันใหม่ของทางฝั่งแอริโอนั่นเองนะครับ หลักๆก็คือจะเป็นโซนภูเขาแมกนัสแล้วก็แวนฟอร์แบบเป็น rank สาม แล้วก็ rank สอง ของตัวป่าเลโซฟอเรสนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยจะให้เรามาคุยกับ NPC คนนี้เพื่อเป็นการรับในเรื่องของตัวงานเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นงานที่จะปลดล็อกออกมาเองอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เราทำตามลำดับไปให้หมดนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับของรางวัลเนี่ยมันจะเป็นของรางวัลที่ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ พี กับเงิน e m c e n t a เลยนะ แต่ว่าจะเป็นของรางวัลที่แบบเป็นในเรื่องของไอเทมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมีเงื่อนไขอะไรบ้างมาดูกัน ก็มาเริ่มจากงานตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็นงานที่หนึ่งขีดหนึ่งอันนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เราไปคุยกับ NPC ครั้งแรกเนี่ย ก็คือจะเป็นงานตรงนี้เด้งขึ้นมาให้เราสามารถทำได้เลย แล้วก็เมื่อเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นการปลดล็อกงานตัวต่อไปออกมา ซึ่งการปลดล็อกอันต่อไปเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือจะเริ่มจากหนึ่งขีดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะขึ้นมาเป็นหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ไล่ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะขึ้นเป็นบทที่สองที่แบบเป็นสองขีดหนึ่งขีดสองขีดสามไล่ลงมา แล้วก็จะขึ้นมาเป็นสามขีดหนึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือจะมีการแบ่งเป็นสามบทนะ ซึ่งทั้งสามบทนี้นะครับ มันจะมีคอนเซปต์เงื่อนไขเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือแบบเป็นการกำจัด monster แต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนเรื่องของสถานที่ชนิดของ monster บ้าง หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนในเรื่องของจำนวนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่าเราก็เริ่มจากงานตัวแรกก็คือจะเป็นงานอันนี้นะครับ Ario R Relentless Training หนึ่งขีดหนึ่งนะครับ ซึ่งงานอันแรกนี้เนี่ยจะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัด monster ที่อยู่ในโซนแบบต่อสู้อันใหม่นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็น สอง ที่ด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นอาตรงอาซาวิจัยแวนฟอร์แบบ rank สาม แล้วก็ป่าเรโซแบบ rank สอง นั่นเองนะครับกำจัดมาสถานที่ละ ห้าร้อย ตัวเลยนะ คือเปิดมาเนี่ยก็ให้เรากำจัดสถานที่ละ ห้าร้อย ตัวกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็น เอ็น เอ็กซ์ คิว ทั้งหมด สอง ก้อนด้วยกันนะครับ และเมื่อเราทำงานตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นการปลดล็อกงานที่หนึ่งขีดสองออกมา ซึ่งงานที่หนึ่งขีดสองนะครับก็ยังให้เราไปกำจัด monster ที่อยู่ในโซนอ่าเส้นทางไปต่อสู้เหมือนกันแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะเป็นบริเวณภูเขาแมกนัสแบบ rank สามนั่นเองนะครับกำจัดมาให้ครบทั้งหมด ห้าร้อย ตัว ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็น monster หรือว่าตัวไหนก็ได้นะครับขอแค่อยู่ในโซนนั้นก็พอแล้ว แล้วก็คราวนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มอีก สอง เงื่อนไขก็คือจะเป็นเรื่องของตัว monster นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็น monster สองตัวนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นตัวไหนกันแน่ มันก็จะเป็นตัวขวา หนึ่ง ตัวกับตัวหนอนอีก หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะให้เรากำจัดมาอย่างละ สามสิบ ตัวนะ ถ้าหากทำเงื่อนไขทั้งสามอันนี้อาครบแล้ว ก็จะเป็นการผ่านในเรื่องของงานตัวนี้นะครับส่วนของรางวัลก็จะเป็น Stagment แบบ A สีฟ้าอันนี้นะครับทั้งหมด สิบ อันด้วยกัน แล้วก็ถัดมางานที่หนึ่งขีดสามนะครับ งานที่หนึ่งขีดสามเนี่ยจะให้เรากำจัดอา monster ตามที่มีได้มีการระบุเอาไว้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น สาม ตัวนี้เลย ก็จะเป็นเพดากุสุซอสเพดากุสุกัน แล้วก็โกโลโลกุสุอีก หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะให้เรากำจัดมาอย่างละ สามสิบ ตัวเลยนะ ของรางวัลก็จะเป็น Stagment แบบ B ที่เป็นสีเขียวอันนี้ทั้งหมด สิบ อันด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมางานที่หนึ่งขีดสี่งานที่หนึ่งขีดสี่นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นประเภทของตัว monster ละ ก็คือจะเป็นสามประเภทนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Rare Enemy Enhanced Enemy แล้วก็ Megalotic นั่นเองนะครับ ซึ่ง Rare Enemy เนี่ยก็คือเป็น monster ที่แบบเป็นตัว rare ที่แบบเป็นเวอร์ชั่นสีเงินกับสีทองนั่นเองนะครับ อันที่สองเนี่ย Enhanced Enemy ก็คือ monster ที่มีการติดปรสิตติดสิวนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น Megalotic ที่เป็น monster ประเภทใหม่ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาใน High Rank อันใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะให้เราไปกำจัดในฝั่งไหนก็ได้นะ จะเป็นภูเขาแมกนัส จะเป็นสร้างวิจัยแวนฟอร์ด จะเป็นป่าเรโซเนี่ยได้ทั้ง สาม ที่เลยขอแค่กำจัดอาตามนี้มานะครับ ซึ่ง Rare Enemy เนี่ยต้องกำจัด ห้าสิบ ตัว Enhance กับ Megalotic เนี่ยกำจัดมาอย่างละ สามสิบ ตัวนั่นเอง ของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของตัว Stagment แบบ C สีฟ้าขาวอันนี้นะครับ ทั้งหมด สิบ อันด้วยกันนะ แล้วก็ถัดมางานที่หนึ่งขีดห้างานที่หนึ่งขีดห้านะครับ คราวนี้จะเริ่มเข้าสู่โซนบอสแล้วนะ เมื่อกี้ได้เป็น monster แบบปกติใช่ไหมคราวนี้ก็จะแบบเป็นโซนบอสกันบ้าง ซึ่งคราวนี้นะครับจะให้เรากำจัด สาม ตัวนี้มาก็คือจะมีไดดาลูซอสบูจิน แล้วก็บิ๊กคูฟูล็อกก้านั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวกบที่แบบมีการปล่อยในเรื่องของตัวไฟพวกนี้ได้นะ ซึ่งอันนี้นะครับจะให้เรากำจัดบอสทั้ง สาม ตัวนี้มาอย่างละ ห้า ตัว ซึ่งเราสามารถเจอได้ง่ายๆที่บริเวณสร้างวิจัยแวนฟอร์ดแบบ rank สามนั่นเองนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะอันนี้ Silver Prim Armor แบบบวก ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งดีจะได้มา หนึ่ง อันนะ แล้วก็ถัดมางานสุดท้ายของบทที่หนึ่งนะครับ ก็คืองานที่หนึ่งขีดหกงานที่หนึ่งขีดหกนะครับ จะให้เรากำจัดบอส สาม ตัวนี้ ก็จะประกอบไปด้วยไดดาลูแอควาราสุแล้วก็ Thunder b a n c e r นั่นเองนะครับกำจัดมาอย่างละ ห้า ตัว ซึ่งสามารถเจอได้ง่ายที่บริเวณป่าเรโซฟอร์เรแบบ rank สองนั่นเองนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นบัตร เอส จี ห้าสิบ เอส จี จำนวน หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะขึ้นมาเป็นบทที่ สอง กันแล้ว ซึ่งบทที่สองนะครับก็เริ่มจากสองขีดหนึ่งนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะวนกลับไปที่เงื่อนไขอันเดิมเลยครับ ก็คือจะเป็นการกำจัด monster ซึ่งเปิดมาเนี่ยจะให้เรากำจัด monster สองโซน ก็คือจะมีบริเวณภูเขาแมกนัสกับตัวอาป่าเรโซฟอร์เรนนั่นเองนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยกำจัดมาสถานที่ละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัวเลยนะ ซึ่งจัดว่ามันจะมีการเพิ่มจำนวนขึ้นมาแล้วก็เยอะมากด้วย ส่วนของรางวัลนะครับก็จะเป็นตัวฟลอสเกลทั้งหมด สิบห้า อันด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมางานที่สองขีดสองงานที่สองขีดสองนะครับก็จะให้เรากำจัด monster ตัวไหนก็ได้ที่บริเวณซับจแวนฟอร์ดแบบ rank สามทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบตัว แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยก็คือจะเป็นสองตัวนี้นะครับก็จะมีตัว Launcher หนึ่งตัวแล้วก็ไฟฮอกเก้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะให้เรากำจัดมาอย่างละห้าสิบตัวนะก็คือให้เรากำจัดอา monster ตัวไหนก็ได้ในโซนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบตัว แล้วก็ตามด้วยอีกสองตัวนี้อย่างละห้าสิบตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับส่วนของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของตัวแร่สามตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยโมโนไทต์ดูโอโลไมต์แล้วก็ไทไนท์อย่างละสี่สิบอันด้วยกัน แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นงานที่สองขีดสามงานที่สองขีดสามนะครับก็จะเป็น monster สามตัวนี้เลย ให้เรากำจัดมาอย่างละห้าสิบตัวนะครับซึ่งสามารถเจอได้ง่ายที่บริเวณภูเขาแมนัสแบบ rank สามนะส่วนของรางวัลก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี่เลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของตัวแร่ก็จะประกอบไปด้วยโฟตอนชังโฟตอนควอตแล้วก็เททาไซอย่างละสี่สิบอันด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมางานที่สองขีดสี่งานที่สองขีดสี่นะครับจะให้เรากำจัด monster สามประเภทเหมือนเดิมเลยก็คือจะเป็น Rare Enemy Enhanced Enemy แล้วก็ Megalotic นะครับซึ่งจะให้เรากำจัด Rare Enemy เนี่ยมาทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว ส่วน Enhanced กับ Megalotic นั้นจะเป็นทั้งหมดห้าสิบตัวด้วยกันนะครับกำจัดที่ส่วนไหนก็ได้เลยนะ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของตัวหลอดอาร์เมนอันนี้นะครับมันจะเป็น C อาเมกัสุอาฟิวเจียซึ่งอันนี้จะได้มาทั้งหมดสิบอันด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมางานที่สองขีดห้างานที่สองขีดห้านะครับจะให้เราไปกำจัดบอสกันแล้ว ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอาเนกุสุเอริโอจะมีวาราซูแล้วก็เอโรดิไซกำจัดอาบอสทั้งสามตัวนี้มานะครับอย่างละสิบตัวเลยนะ ซึ่งสามารถเจอได้ง่ายที่บริเวณอาป่าเรโซฟอเรสแบบ rank สองนั่นเองนะครับส่วนของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของ เอ็น เอ็กซ์ คิว ทั้งหมดสามก้อนต่อไปงานที่สองขีดหกนะครับก็จะเป็นงานที่จะให้เรากำจัดบอสอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นสามตัวนี้จะประกอบไปด้วยนากุรุซูอาโดแบนชีแล้วก็วาอุลอนนะครับกำจัดสามตัวนี้มาอย่างละสิบตัวเหมือนเดิมแล้วก็สามารถเจอได้ง่ายที่บริเวณภูเขาแมกนัสแบบ rank สามนั่นเองนะครับส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นตัวดาบซิลเวอร์พริมซอสบวกยี่สิบจำนวนหนึ่งอันด้วยกันนะครับแล้วก็ถัดมางานที่สองขีดเจ็ดนะครับเมื่อกี้ในบทที่หนึ่งเนี่ยจะสุดที่ขีดหกนะแต่ว่าอาบทที่สองเนี่ยจะมีการเพิ่มขีดเจ็ดเข้ามาแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะให้เราไปกำจัดตัว บอสระดับ Gigantic นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นบอสระดับ Gigantic สองตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยนากุรุสุกับวาราสุนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะไปเจอที่บริเวณแบบพื้นที่แบบตามปกติก็ได้ก็คือจะเป็นโซนทางตรงกลาง แล้วก็โซนทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ หรือว่าจะไปลงที่ตัว quest อา Battle Deer แบบตามปกติก็ได้แบบ Battle แบบสีม่วงนั่นเองนี่ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มีการจำกัด rank นะ คืองานที่สองขีดเจ็ดเนี่ยไม่มีการจำกัดเลเวลของตัว monster นะครับ ก็คือสามารถไปลงแบบ rank หนึ่งในตัว Battle Deer แบบสีม่วงก็สามารถผ่านได้เหมือนกัน ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของบัตร เอส จี ห้าสิบ เอส จี หนึ่งใบนะครับ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเริ่มขึ้นมาเป็นบทที่ สาม นั่นเอง ก็เริ่มจากงานที่สามขีดหนึ่งนะครับ ก็จะให้เรากำจัด monster ตัวไหนก็ได้ที่ สอง โซนนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นบริเวณภูเขาแมกนัสกับตัวสร้างวิจัยแวนฟอร์ดแบบ rank สามทั้งคู่เลย ซึ่งคราวนี้เนี่ยจะให้เรากำจัดมา หนึ่งพัน ตัวเลยนะครับ หนึ่งพัน ตัวเนี่ย เอาจริงๆมันก็เป็นงานที่อาจจะดูเยอะนะ แต่ก็เป็นงานที่จัดว่าทำได้ง่ายๆ ถามว่าแบบค่อยๆได้กันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นเรื่องของเราอาร์เมนตามนี้เลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอารีเทนะโน้ต A เรเทนะโน้ต B แอร์อาลูโน้ต C แล้วก็แอร์อาลูโน้ต D อย่างละ ห้า อันด้วยกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นงานที่สามขีดสอง งานที่สามขีดสองนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือจะให้เรากำจัด monster ตัวไหนก็ได้ที่บริเวณป่าเดโซแบบ rank สองทั้งหมด หนึ่งพัน ตัว แล้วก็ monster อีก สอง ตัวก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีโกโลโลลอน แล้วก็ดอสึกำจัด สอง ตัวนี้มาอย่างละ หนึ่งร้อย ตัวนะครับคราวเนี้ยเข้าโซน หนึ่งร้อย ตัวกันแล้วนะ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นตัว B Trigger เรทนา Purple ทั้งหมด ห้า อันด้วยกันนะครับ ก็เป็นไอเทมที่สามารถใช้เข้าตัว Battle Deer สีม่วงของฝั่งรีเทมได้ แล้วก็ถัดมา ถัดมางานที่สามขีดสามนะครับ ก็จะเป็นงานที่จะให้เรากำจัด monster สาม ตัวนี้ ซึ่งจะให้กำจัดมาอย่างละ หนึ่งร้อย ตัวเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถจะได้ที่บริเวณเซาจแวนฟอร์แบบ rank สามนะ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นไอเทมกระปุกสีเขียวอันนี้เลยนะครับ N Great Success บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่ง อันด้วยกัน แล้วก็ถัดมางานที่สามขีดสี่งานที่สามขีดสี่ก็จะเป็นประเภทของตัว monster นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Rare Enemy สองร้อย ตัว Enhanced Enemy หนึ่งร้อย ตัว แล้วก็ Megalotic หนึ่งร้อย ตัวด้วยกันนะครับกำจัดที่โซนไหนก็ได้นะ แล้วก็ของรางวัลก็จะเป็น N Rare Drop Rate นะครับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่ง อันด้วยกันนะ ถัดมางานที่สามขีดห้านะครับ ก็จะเป็นงานที่จะให้เราไปกำจัดบอสกันบ้าง ซึ่งก็จะเริ่มจากบอส สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนากูรุซูอาโดแบนเซอร์ แล้วก็ชิลคุริโอนั่นเองนะครับกำจัดบอส สาม ตัวนี้มาอย่างละ ยี่สิบ ตัวเลยนะ ซึ่งก็จัดว่าเป็นจำนวนที่แบบค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ใช้เวลานานกันพอสมควรด้วยนะครับ ซึ่งทั้งสามตัวนี้เนี่ยสามารถเจอได้ที่บริเวณภูเขาแมกนัสแบบ rank สามนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นตัว N Augment บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่ง อันด้วยกัน แล้วก็ถัดมางานที่สามขีดห้าก็เป็นการกำจัดบอสไอ้ไม่ใช่สามขีดหกนะครับ ขออภัย ซึ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งก็จะเป็นตัวไดดาลูซอส จะมีโอลูคูแล้วก็แคร็กแบร์นั่นเองนะครับกำจัดมาอย่างละ ยี่สิบ ตัวเหมือนกัน ซึ่งสามารถเจอได้ที่บริเวณสร้างวิจัยแวนฟอร์ดแบบ rank สามนะครับ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นตัวบัตร Special Scratch Ticket จำนวน สิบ ใบ ถัดมาก็จะเป็นงานที่ สามขีดเจ็ด นะครับ สามขีดเจ็ด เนี่ยก็เป็นงานที่จะให้เราไปกำจัดเรื่องเกี่ยวกับตัวบอสระดับ Gigantic นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือจะเป็นตัวนากุรุสุแล้วก็วาราสุนั่นเองนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมีการจำกัดในเรื่องของเลเวลแล้ว คือในตอนแรกงานที่ อาร์ สองขีดเจ็ด นะครับ อันนี้เนี่ยไม่มีการจำกัด rank เลยนะ คือลงแบบ rank หนึ่งก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีการจำกัดว่าต้องเป็นบอสที่เป็นเลเวล สี่สิบสี่ ก็คือต้องแบบเป็น rank สอง หรือว่าเป็นในโซนแบบปกติที่เราไปเจอกันแบบตามปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเลเวล สี่สิบสี่ เหมือนกัน ก็คือสามารถผ่านเงื่อนไขได้ ซึ่งให้เรากำจัดทั้งสองตัวนี้มานะครับ อย่างละ สาม ตัวนะ กำจัดจากข้างนอกก็ได้ ในตัว Battle Deer ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นแบบ rank สอง นั่นเองนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นตัว B Trigger Area แบบสีม่วงนะครับ ทั้งหมด สิบ อันด้วยกันแล้วก็สุดท้ายงานที่ สามขีดแปด นะครับ บทที่ สาม มีการเพิ่มมาอีกหนึ่งงานนะ ก็คืองานที่ สามขีดแปด นะครับ จะเป็นงานที่จะให้เราไปกำจัดบอสระดับ Gigantic ที่ สอง โซนนี้มานะครับ ก็คือจะมีทางทิศเหนือของแอริโอแล้วก็ทิศใต้ของแอริโอนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทิศเหนือก็คือจะเป็นเรียกแบบตัวไดนาลูอาในเรื่องของตัวซอสใช่ไหมส่วนข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็นตัวมังกรเนกุสุเวล่านั่นเองนะครับ หรือว่าตามปกติก็คือจะเป็นตัวโอลุคุนะ ซึ่งให้เรากำจัดบอส Gigantic ทั้งสองโซนนี้มาอย่างละหนึ่งตัว ก็ถือว่าเป็นการจบงานอันนี้แล้วนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็นบัตร เอส ดี หนึ่งร้อย เอส ดี จำนวน หนึ่ง ใบ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับงานของ เอ พี ซี โรลาดูดินในครั้งที่ สอง นี้นะครับ Ariot Relentless Training ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขกับคอนเซปต์เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ คือมีการแบบเป็น สาม บทใช่ไหมแล้วก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มจาก monster ตัวไหนก็ได้ในแบบปริมาณแบบเยอะๆ แล้วก็จะเริ่มขึ้นแบบเป็น monster ที่มีการระบุว่าอ่าเป็น monster ตัวนี้นะ แล้วก็จะเริ่มขึ้นไปเป็นแบบประเภทของ monster ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวบอส แล้วก็จะไปจบที่เรื่องของตัวบอสระดับ Gigantic นั่นเองนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็แบบมีหลากหลายเหมือนกันนะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่เรื่องของ เอ็น เอ็กซ์ คิว บ้าง ตัว Stagment ตัวชุดเกราะ ตัวดาบ แล้วก็ของดีสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวบัตร เอส จี นั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้มาในตอนจบของแต่ละบทนะ ก็คือจะเป็น หนึ่งขีดหก สองขีดเจ็ด แล้วก็ สามขีดแปด นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยจะเป็นทั้งหมด สองร้อย เอส จี นะครับ แต่ว่ามันก็จะว่าเป็นงานที่ใช้เวลาในการเล่นแบบนานมากๆเลยนะครับ กว่าผมจะทำเสร็จนี้เนี่ยใช้เวลาแบบ หนึ่ง เดือนกว่าๆกันเลยนะ ซึ่งงานที่แบบมีปัญหาจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นงานที่จะเป็นการกำจัด monster ตามแต่ละชนิด ก็อย่างเช่นอ่าเอาเป็นงานที่ สองขีดสาม กันละกันนะครับ อย่างเช่นเนี่ยมันเป็นงานที่แบบว่ามีการระบุเอาไว้ว่าแบบต้องเป็น monster ตัวนี้นะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ติดเรื่องเกี่ยวกับงานพวกนี้นะครับ ก็ขอให้ใช้เทคนิคเดิมเหมือนกับรอบแรกเลยนะ ก็คือจะเป็นเทคนิคที่เป็นการเปิดสร้างห้องใหม่นั่นเองนะครับ คือเราสามารถไปที่ Revoker Device แล้วก็ทำการพิมพ์เรื่องเกี่ยวกับตัว room อ่ะแบบเป็นการแบบ private ได้ แล้วมันก็จะมีการรีเรื่องเกี่ยวกับ spawn ในเรื่องของ monster ใหม่นะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการเปิดห้องอ่ะรีไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะเจอเรื่องของ monster ที่เราต้องการก็สามารถไปกำจัดกันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ยันตัวบอสเหมือนกันนะ ซึ่งงานที่เป็นแบบบอสที่ติดกันเนี่ยก็คือจะเป็นงานที่ สามขีดห้า นะครับ งานที่ สามขีดห้า เนี่ยตัวที่เป็นปัญหาเลยนะ ก็คือเป็นตัวที่สอง ก็คือจะเป็นตัวเสืออาโดแบนเซอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะให้เรากำจัดมาถึง ยี่สิบ ตัวเลยใช่ไหม แล้วก็เจอได้แค่โซนเดียวด้วย ซึ่งเทคนิคนะครับก็คือเป็นการเปิดห้องใหม่กระจัด monster ตามทางไปเรื่อยๆ พอขึ้นตัว R T L เนี่ยแล้วถ้าหากว่าเป็น R ไม่ใช่ตัวบอสเราก็ทำการรีห้องกันได้แล้วก็ทำเนี่ยวนกันไปได้เรื่อยๆเลยนะครับซึ่งวิธีนี้ก็น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้วนะครับก็คือเป็นการสร้างห้องขึ้นมากระจัด monster ตามทางไปเรื่อยๆแล้วก็เจอในเรื่องของตัว trial เพราะว่าเรื่องของบอสเนี่ยมันจะมาโผล่ตอนที่มีในเรื่องของ trial เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถามว่าเราเจอเป้าหมายเนี่ยก็สามารถเข้าไปตีได้แต่ถามว่าไม่เจอเนี่ยก็สามารถทำการรีห้องแล้วก็ตี monster วนกันใหม่ได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เอามาแชร์กันนะสำหรับใครที่แบบติดในเรื่องของงานที่แบบว่ากำจัดในเรื่องเกี่ยวกับ monster หรือไม่ก็ติดในเรื่องของบอสตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้กันได้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับงานพวกนี้นะครับก็จะเป็นงานที่เราสามารถทำได้จนถึงแค่วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ทุกงานเนี่ยมันคืองานที่เราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง Account นะก็คือสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่สามารถทำซ้ำที่ตัวละครตัวอื่นได้นะครับแต่ว่าความเป็นจริงแค่ทำรอบเดียวเนี่ยก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นงานที่แบบมีการกำจัด monster ที่ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะอะไรประมาณนี้ แล้วก็สำหรับในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะครับมันก็จะมีการเพิ่มเรื่องกับงานรอบที่ สาม เข้ามา ซึ่งก็จะเป็นงานที่จะให้เรากำจัด high rank อันใหม่ของทางฝั่งดีเทมกันบ้างนะครับก็คือจะเป็น สอง โซนนี้ก็คือจะเป็นอารีเทมูเอโรโนซากับตัวมาคัวโดคาโซนะครับก็คือ สองที่นี้เนี่ยมันจะมีการเพิ่ม rank สามเข้ามานะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวบอสหรือก็คือตัว Urgent Quest นะครับก็จะมีการเพิ่ม rank สองเข้ามาด้วยก็สามารถไปฟาร์มไปเล่นในเรื่องกับ rank อันใหม่ที่กำลังจะมาในเดือนเมษายนนี้กันได้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีงานของ เอ็ม ซี คนเนี้ยกลับมาอีกรอบนึงเดี๋ยวผมก็จะไปทำให้เสร็จแล้วก็จะกลับมาสรุปให้ฟังแบบนี้กันเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน